ภายใต้แสงสีของเมืองที่กำลังพัฒนานะคะ กลับแฝงไปด้วยภัยเงียบอย่างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่คอยหลอกเหยื่อวันละแสนคนจากทั่วทุกมุมโลก ใครอยู่เบื้องหลังเมืองเหล่านี้ ติดตามจากรายงานของคุณพิธพงษ์ จตุรพิธพรค่ะ
เอ๊ะแล้วสัญญาณโทรศัพท์เป็นยังไงบ้างพี่
ใช้ไม่ได้เลยค่ะ
เอ้าเหรอ
ค่ะ
ตั้งแต่ที่เขาเริ่มตัดสัญญาณนั่นเหรอ
อ่าก่อนหน้านั้นอีกค่ะ
อ๋อ
สัญญาณเรา ใช้ ไวไฟ ที่บ้านถึงได้เวลาเราออกไปข้างนอกเนี้ย ไม่ได้เลย
อ๋อ
เบอร์โทรก็ยังโทรไม่ติดเลยทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่
ภาพแสงสีของ Entertainment Complex เขตเศรษฐกิจพิเศษ หมู่บ้านจัดสรร คอนโดมิเนียม มองผิวเผินนี่คือเมืองที่กำลังเติบโต แต่เมื่อกองกำลังกะเหรี่ยงเข้าระดมกวาดล้าง ยิ่งย้ำชัดว่าเกือบสิบเมืองในฝั่งเมียนมา แฝงไปด้วยเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ บางจุดที่เราแค่ไปยืนก็เสียวสันหลัง เมืองเคเคพาร์คมีกำแพงสูง หก เมตร ติดรั้วลวดหนาม หันเข้าด้านใน มีคนประจำหอสังเกตการณ์มีเสาส่งสัญญาณมากกว่า สิบ ต้นกระจายอยู่ในเมือง ส่วนพรมแดนธรรมชาติเป็นแม่น้ำเมย หน้าแล้งเดินข้ามได้ ในช่วงเฟื่องฟู เมืองนี้มีกำลังทหารดูแลกว่า สองร้อย นาย แต่หลังตัดไฟเหลือกำลังแค่ไม่กี่คน เป็นเขตอิทธิพลของพันตรีเต่งวิน รองผู้บังคับการกองทัพแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น เอ นายทุนใหญ่คือนายหวันคอกคอย อดีตหัวหน้ากลุ่ม สิบสี่ เค แก๊งอาชญากรรมข้ามชาติระดับโลก แสงสว่างภายในเมืองชเวโกโกที่อยู่ทางฝั่งของเมียนมานะครับ ดูที่จะสว่างน้อยลงกว่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมา หลังจากที่ทางการไทยเริ่มตัดไฟฟ้าและระบบโทรคมนาคมต่างๆภายในพื้นที่ เพื่อหวังว่านี่จะเป็นการตัดรากถอนโคน กลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์และธุรกิจผิดกฎหมายต่างๆ ที่ข้ามเข้ามาเกิดขึ้นภายในประเทศไทย ชเวโกโก ที่นี่ไม่มีกำแพงเมืองล้อมรอบ ภายในเต็มไปด้วย Entertainment Complex คาสิโน ตึกสูงระฟ้า สีสันยามค่ำคืนเหมือนสวรรค์บนดิน แต่ภายในซุกซ่อนขุมนรก เคี่ยวกรำเหยื่อให้หลอกคนทั่วโลก ทีมข่าวเฝ้าทั้งวันทั้งคืน เจอแสงไฟวิ่งหนีมุ่งหน้ามาแม่น้ำเมย กอดดวงไฟปริศนาอีกสองดวงตามมาทัน พร้อมเสียงดังเหมือนคนถูกทำร้าย ที่นี่อยู่ภายใต้การดูแลของพันเอกหม่องชิตู ผู้บัญชาการสูงสุดของ เค เอ็น เอ ที่ไทยจ่อออกหมายจับ เบื้องหลังคือบริษัทย่าไทย อินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งกรุ๊ป คนก่อตั้งคือสือจื้อเจียง โดนจับในไทย เตรียมถูกส่งกลับไปรับโทษประหารที่จีน ฝั่งเมืองใหม่กำลังพัฒนาอย่างหวันหยา มีแม่น้ำเมยกว้างไม่ถึง สิบ เมตร เดินลุยน้ำได้ ภายในมี entertainment complex หอพัก คอนโดมิเนียม ลายล้อมด้วยรั้วลวดหนาม มีหอสูงพร้อมรบ อยู่ภายใต้การดูแลของพันโทซอโรเจอร์คิน ผู้นำกองพลที่ เจ็ด ของ เค เอ็น ยู นายทุนใหญ่คือเฉินอัน และจางจือหยง นักธุรกิจที่พัฒนาคาสิโนในเมืองศรีหนุวิลประเทศกัมพูชา อีกที่คือเขตไทจาง ที่นี่คือจุดส่งตัวชาวต่างชาติ สองร้อยหกสิบเอ็ด คน ข้ามมาฝั่งท่าเรือไทย เป็นเมืองเล็กๆกำลังพัฒนา ไม่มีรั้ว แต่มีกำลังทหารของพลจัตวาทรายจอหลา ผู้นำอันดับสามของกองทัพกะเหรี่ยงพุทธประชาธิปไตย ตัวแปรสำคัญส่งตัวซิงซิงดาราจีนกลับบ้าน ที่น่าสนใจคือท่าเรือทั้งสองฝั่งมีรถขนปูนเข้าออกตลอดเวลา ข้างรถมีภาษาเมียนมาติดไว้
องค์กรอาชญากรรม พวกนี้ ส่วนใหญ่ระดับบอสเนี่ย ก็จะเป็นบุคคลสองสัญชาติหนึ่งในนั้นก็คือสัญชาติจีนหรือเป็นสัญชาติจีนเลยกลุ่มระดับรองลงมาก็จะเป็นบุคคลในสัญชาติของรัฐชาตินั้นแล้วก็แน่นอนก็ยอมรับว่ามีกลุ่มบุคคลไทยด้วย
กองกำลังแต่ละเมืองมีความเอกเทศ แบบที่ทางการเมียนมาเข้าไปทำอะไรได้ยาก แต่เมื่อมีแรงขับจากจีนไม่ให้เก็บกลุ่มทุนสีเทาไว้ จึงเกิดภาพความพร้อมใจขับไล่คนกลุ่มนี้ออกนอกพื้นที่ เปลี่ยนย้ายฐานที่ตั้งใหม่ที่ไกลกว่าเดิม
ไอ้เจ้าของเนี่ยพูดง่ายๆไอ้เจ้าของสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์เนี่ยบางคนเนี่ยได้หนีไปแล้ว ตอนนี้หนีขึ้นเหนือไปแล้วหนีขึ้นเป็นรัฐฉานแล้วที่ทราบทราบนะครับ แต่ว่าไอ้ฐานต่างๆที่มันจะย้ายไปเนี่ยน่าจะย้ายลงไปตรงพญาตองซู ฝั่งตรงข้ามกับสังขละบุรีของกาญจนบุรีของเรา เพราะเราเห็นครับตอนนี้มีการขยายในการสร้างตึกต่างๆเยอะแยะมากมายที่พญาตองซู แล้วก็ไม่ได้ตอนนี้เขาจะไม่สร้างติดกับชายแดนนะครับเขาจะล่นเข้าไปภายในไปหน่อยหนึ่งเพราะยังเป็นกองกำลังของทาง ดี เค บี เอ อยู่ด้วย
เมื่อถิ่นฐานใหม่เป็นจุดบอดที่รัฐเข้าไม่ถึง ถ้ามาตรการกดดันหย่อนยาน ท่อน้ำเลี้ยงยังอยู่ คนรับผลประโยชน์ยังมี นรกม้วนเดิม ก็พร้อมเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ธีรพลเพชรช่วยถ่ายภาพ พิธพงศ์จตุรพิธพร ทีมข่าว เจ็ด เอช ดี รายงาน
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ